เงินฝากประจำพิเศษธนาคาร CIMB ไทยนะครับสูงโดนใจทุกระยะไม่ว่าจะเป็นระยะเวลาการฝาก 6 เดือน อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 1.9% ต่อปี ระยะเวลาการฝาก 12 เดือน อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 2% ต่อปี ระยะเวลาการฝาก 18 เดือน อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 2.2% ต่อปีนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันว่านะครับในแต่ละแคมเปญเนี่ยนะครับมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ บัญชีเงินฝากประจำพิเศษทั้ง 6 เดือน 11 เดือน และ 18 เดือนนะครับสำหรับบุคคลธรรมดาเท่านั้น ฝากขั้นต่ำตั้งแต่ 100,000 บาทขึ้นไปรับดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝาก หรือเลือกรับดอกเบี้ยเป็นรายเดือนนะครับโดยต้องมีการ เปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์นะครับของธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชนที่ใช้สำหรับในการโอนรับดอกเบี้ยนะครับในวันทำการ ที่ฝากไว้ ระยะเวลาการฝากวันที่ 1 ถึง 31 ตุลาคม 2566 อัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขเป็นไปตามประกาศของธนาคารนะครับ ฝากประจำพิเศษนะครับอย่างที่บอกกัน 6 เดือนได้ 1.9 11 เดือนได้ 2% 18 เดือนได้ 2.2% นะครับ สำหรับลูกค้าบุคคลธรรมดาเท่านั้นนะครับกรณีรับดอกเบี้ยรายเดือนธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยรายเดือนโดยวิธีการโอนเข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ของผู้ฝากโดยอัตโนมัติกรณีรับดอกเบี้ยรายเดือนจะต้องถอนเงินต้นทั้งจำนวนห้ามถอนเพียงบางส่วนนะครับ กรณีอัตราผิดนัดนะครับ อัตราดอกเบี้ยกรณีผิดเงื่อนไขนะครับถอนเงินฝากก่อนครบ3เดือนนะครับธนาคารไม่จ่ายดอกเบี้ยถอนเงินฝากหลัง3เดือนขึ้นไปนับจากวันที่ฝากแต่ไม่ครบตามกำหนดระยะเวลาการฝากธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยที่อัตราเงินฝากออมทรัพย์ประเภทบุคคลธรรมดาของจำนวนเงินที่ถอนนะครับทั้งกรณีถอนบางส่วนหรือถอนทั้งจำนวนโดยหักภาษีนั้นที่จ่ายตามเงื่อนไขของกรมสรรพากรกำหนดธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยสำหรับยอดเงินฝาก คงเหลือของรายการที่ถอนบางส่วนในอัตราดอกเบี้ยตามประกาศของธนาคารณวันที่ฝากกรณีการถอนเงินฝากก่อนครบกำหนดนะครับและรับดอกเบี้ยรายเดือนจะต้องถอนเงินต้นทั้งจำนวนของแต่ละยอดการฝากห้ามถอนเพียงบางส่วนหากปรากฏว่าดอกเบี้ยที่ผู้ฝากได้รับไปก่อนแล้วมีจำนวนเกินกว่าดอกเบี้ยที่ผู้ฝากพึงได้รับตามระยะเวลาที่ฝากไว้จริงธนาคารจะหักเงินต้นเพื่อชดใช้ดอกเบี้ยส่วนที่เกินที่จ่ายเกินมานั้นออกจากยอดเงินฝากก่อนจ่ายคืนผู้ฝากและธนาคารขอสงวนสิทธิ์ไม่จ่ายคืนภาษีจากดอกเบี้ยที่ถูกหักณที่จ่ายเนื่องจากกรมสรรพากร ได้นำส่ง เนื่องจากทางธนาคารได้นำส่งกรมสรรพากรไปแล้วผู้ฝากจะต้องติดต่อขอคืนภาษีปลายปีนะครับเองนั่นเอง การต่ออายุบัญชีเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝาก กรณีเงินฝากประจำครบกำหนดนะครับ หากผู้ฝากไม่มาถอนนะครับ หรือไม่มีคำสั่งอย่างอื่น หรือไม่สามารถติดต่อผู้ฝากได้ธนาคารจะต่ออายุการฝากนะครับ โดยเงินฝากประจำสมุดคู่ฝาก 6 เดือนนะครับ สำหรับเงินฝากประจำพิเศษ 6 เดือน โดยถืออัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำประเภทสมุดคู่ฝาก 6 เดือน ตามประกาศของธนาคารที่ใช้บังคับณขณะนั้น ในกรณีวันที่เงินฝากครบกำหนด ตรงกับวันหยุดทำการของธนาคาร และผู้ฝากไม่สามารถมารับคืนเงินฝากในวันหยุดทำการได้ ธนาคารจะถือเอาวันทำการแรกถัดไปของวันหยุดทำการนั้น เป็นวันครบรอบกำหนดการจ่ายคืนเงินฝาก โดยธนาคารจะคำนวณดอกเบี้ยให้ผู้ฝากสำหรับวันหยุดทำการนั้นด้วย และเมื่อผู้ฝากนะครับ ทำรายการถอนดอกเบี้ยหรือเงินต้นบางส่วนในวันทำการแรกของธนาคาร เงินต้นส่วนที่เหลือธนาคารจะนำฝากต่อ โดยธนาคารจะถือวันทำการแรกดังกล่าวเป็นวันเริ่มฝากใหม่นั่นเองนะครับ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม 026267777 ธนาคาร CIMB ไทยนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะ ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ใครสนใจก็ลองไปฝากดูนะ ก่อนจากกันนะครับ ฝากกันไว้หน่อย ข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ มาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับ ปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับ เงินได้ทุกช่องทางเลย 1 เลยนะครับ ข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน SMS อีเมลนะครับ รวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญ เช่นชื่อผู้ใช้งาน รหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับ ซึ่งจะเริ่มกุมภาพันธ์ 66 นะครับ เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 นะครับ ปิด SMS นะครับ และเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคาร ปิดเว็บไซต์หลอกลวงนะครับ รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับ จำกัด 1 บัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียง 1 อุปกรณ์ต่อ 1 ธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม 2566 นะครับ เพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม SMS อีเมลนะครับ ขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้นอาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพ ห้ามคลิก ห้ามกรอกข้อมูล ห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับ ห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลย แล้วก็แจ้งเตือนบน Mobile Banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้ง และให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับ ซึ่งจะเริ่มแล้วมีนาคม 2566 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 2566 ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน Mobile Banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับเริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมีนาคม 66 ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขาเปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับรู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับเริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 มันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลงเรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับอาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับหรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอนเพราะนั้น อย่านะถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับแล้วก็เช็คให้ดีก่อนโอนหนึ่งในอีกส่วนหนึ่งที่หลายท่านนะครับก็ เรียกว่าก่อนโอนปุ๊บแล้วไม่ได้ดูชื่อนามสกุลดีพอนะโอนไปให้ใครก็ไม่รู้แล้วก็ต้องมานั่ง แจ้งความเพื่อ ขอเงินคืน เสียเวลาเพราะนั้นก่อนโอนเงินไปบัญชีไหน ดูชื่อนามสกุลให้ดีแล้วก็กดจำนวน ออกจำนวนเงินนะครับให้ดีนะอย่าระวังด้วยการกรอกศูนย์เกินไปนะครับเพราะนั้นมีสติทุกครั้งก่อนกดโอนนะครับและ3เรื่องที่ต้องรู้กับพรก.มาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีซึ่งมีผลบังคับใช้นะครับ